คือไอ้พวกที่โทษเกมอ่ะคือทุกวงการแหละมันจะมีด้านเสียของมันขนาดเรื่องการศึกษายังมีด้านเสียเลยใช่ไหม แล้วเกมก็ต้องมีด้านเสียถูกปะล่ะเออแล้วมันจะมีวงการไหนบ้างวะที่มันไม่มีด้านเสียเลยอ่ะ มันไม่มีเว้ยแล้วไอ้คนที่แบบไม่เข้าใจอ่ะมันก็จะโทษแต่เรื่องด้านเสียเว้ยมันก็จะหยิบเอาเรื่องด้านเสียหายมาพูดด้วยเกี่ยวกับวงการเกมอ่ะ แต่แบบ ไม่เคยดูถึงด้านดีๆเลยอ่ะคือแบบ
เขาความในความคิดนะความคิดนะอนาคตอ่ะเด็กอาจจะต้องแบบเรียนผ่านแบบเหมือนแบบเรียนในเกมเลยนะเคยเห็นแบบหนังเรื่องหนึ่งไหมคือมันแบบเหมือนเกมเป็นชีวิตเราเลยนะเออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อาจจะเป็นแบบ VR เลยก็ได้เรียนกับในผ่าน
เออ
VR เลยก็ได้ในอนาคตอ่ะ
ใช่
เพราะว่าเกมอ่ะมันมีความกว้างความยืดความกว้างอะไรมากกว่าอยู่แล้วมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมและสร้างความเสียสละได้มากกว่า
ใช่มันมีอิสระได้เยอะกว่าเว้ย ใช่
คุณจะตายในเกมกี่ครั้งก็ได้แต่คุณตายในโลกจริงแค่ครั้งเดียว
แล้วคือแบบเขาจะหยิบยกมาในเรื่องเสียหายเว้ยแล้วทีการเรื่องการศึกษาไม่หยิบเรื่องก็ได้เสียมาพูดกันบ้างวะคุณครูตัดทรงผมนักเรียนเป็นการละเมิดสิทธิ ของนักเรียนแม่งไม่เอามาพูดว่าไอสัตว์แล้วพอนั่นเกมเสียหายเกมเป็นต้นเหตุของการให้เด็กคนหนึ่งฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องที่แบบคือไอคนที่ผิดจริงๆอ่ะไม่ใช่เกมเว้ยก็เป็นที่ตัวบุคคลคนนั้นนั่นแหละ พวกเขาอ่ะเล่นเกมแล้วไม่สามารถควบคุมสติตัวเองได้แล้วก็คนที่ผิดจริงๆอ่ะคือพ่อแม่เว้ยคือไม่มีเวลาดูลูกเหรอ
ไม่มีสติ ไม่ควบคุมเด็ก
คือต้นเหตุอ่ะ ควรเป็นที่พ่อแม่เว้ยก็คือแบบ
อืม
ไม่ดูแลลูกเหรอว่าเออทำไมลูกถึงเป็นแบบเนี้ยทำไมถึงมาเล่นเกมอันเนี้ยเออถ้ารู้ว่ามันไม่ดีอ่ะแล้วจะให้ลูกเล่นทำไมอะไรเงี้ย นั่นแหละต้นเหตุจริงๆคือพ่อแม่เว้ยแล้วก็รวมถึงตัวเด็กด้วยนั่นแหละมันก็เลยแบบไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่กับการแบบ
อันนี้มันพูดดีว่ะ
ยกหยิบเกมแบบมาด่าอะไรเงี้ย หยิบวงการเกมมาด่าอะไรเงี้ย มันไม่ค่อยแบบไม่ค่อยแฟร์กับวงการอื่นๆแบบ แล้วว่าเกมนะเป็นสิ่งที่แบบเป็นสิ่งที่สามารถระบายอารมณ์ของคนได้มากที่สุดเลยเว้ยอย่างเช่น GTA แบบเราทำลายคนในชีวิตจริงแล้วอาจจะโดนจับใช่ไหมแต่ถ้าเราทำลายในเกมอ่ะถึงเราโดนจับเราก็ยังเกิดใหม่ได้ใช่ไหมอ่ะ เราว่าการกระทำในเกมอ่ะมันแบบ
ระวัง
ยังดีอ่ะเออไปกระทำในเกมอ่ะยังดีกว่าการกระทำในชีวิตจริงนะแบบอยากฆ่าคนอะไรเงี้ยไปฆ่าในเกมเออแต่เราไม่มันนำมาฆ่าจริงงั้นเออนั่นก็ได้เว้ยแค่เราอย่าเลียนแบบ
เหี้ยเกิน
อย่าเลียนแบบเว้ยคือการเลียนแบบของเกมเนี่ยคำว่าเลียนแบบเกมเนี่ยมันกลายเป็นคำที่แบบดูแย่ไปแล้วอ่ะในโลกเนี่ยอืม
เยอะดูแย่ดูแย่
แต่แบบการเลียนแบบเกมในทางที่ดีมันก็มีเว้ยแต่เขาไม่ค่อยพูดกันเว้ยเพราะคนที่ไม่เข้าใจเขาจะหยิบแบบเรื่องที่แบบเสียหายมาพูดกันอ่ะเขาไม่หยิบเรื่องดีมาพูดหรอก
เออแย่เออแย่
ไอกระทรวง
การศึกษาไทย
จำได้ไหมที่
อ่ะกระทรวงมึงจะออกกฎมาทำอะไรวะ
ดี บูลลี่คนไทย
อะไรนะโบ๊ท
การศึกษาไทยดีแค่บูลลี่คนไทย
แล้วพอเด็กนักเรียนโดนบูลลี่กันคุณครูไม่
เด็กชอบบูลลี่อ่ะ ครูอะชอบบูลลี่
อะไรเลยเว้ย
เออกู
แม่งก็ร้อยเด็กโดน
อย่า
อาจจะบุ
บูลลี่พอเกิดปัญหาขึ้นค่อยไปแก้ปัญหา
เด็กก็แค่เล่นกัน
แก้ปัญหาตอนเออเด็กเล่นกันเล่นกันเหี้ยอะไรไม่คิดถึงความรู้สึก
เด็กก็แค่เล่นกัน
มันคือ
เด็กบ้างเหรอบางทีอ่ะแล้วคือแบบกระทรวงอ่ะมีสิทธิ์แบบ
อืม
มีอะไรอ่ะมีการออกกฎหมายสูงสุดของการศึกษาใช่ไหมแต่คุณไม่ทำให้มันเด็ดขาดไปเลยอะแบบจะออกกฎแบบไว้ผมรองสูงได้แต่อะไรถ้าโรงเรียนทุกโรงเรียนมันไม่ใช้กันเออ
แต่บางเว็บก็อาจจะใช้
เออ
แต่อันนั้นบางโรงเรียนไงแต่ส่วนใหญ่อ่ะเขายังไม่ได้ใช้กัน
ความคิดเห็นก็คือการถ้าสมมติคุณจะ สมมติพัฒนาการศึกษาเนี่ยคุณไปพัฒนาการศึกษาให้ดีก็ได้คือถามว่าเกมมันผิดไหมอาจจะ
อาจจะมีส่วนแหละ
ถ้ามัน อาจจะมีส่วนมันไม่ได้แบบถูกไม่มีอะไรที่ถูก100%หรอกบนโลกนี้
ใช่
เออใช่
เหรียญยังมีสองด้านเลย มันจะมีอะไรที่มันถูก100%ไหมมันไม่มี ถามว่าเกมมันมีข้อเสียไหมถามว่ามีไหมก็มีไม่ใช่ไม่มี
มี
เออ
ทุกอย่างมันมีข้อเสียมันต้องมีอีกหลายอย่างในสิ่งเดียวกัน ถ้ามีด้านมืดก็ต้องมีด้านดีถ้ามีด้านดีมันก็ต้องมีด้านมืด
ใช่ใครมันจะชอบสิ่งเดียวกันหมดเลยเออก็คือ
ถามว่า
ใครเป็นนายก
แบบคืออยาก
ถ้ามันมีแต่
ให้คนเหล่านั้นอ่ะมองทั้งสองด้านให้แบบให้เป็นธรรมที่สุดอ่ะไม่ใช่ว่ามองแค่ด้านเดียวคือด้านเสียๆเว้ยด้านดีของเกมก็มีทำไมไม่มองกัน
อืม
ใช่ไงเพราะเขาไม่อคติไงใช่ป่ะ เออ
เขามีอคติกับเกม
ใช่เขาไม่อคติอ่ะมันทำให้แบบ มันไม่เกิดความเป็นธรรมเกี่ยวกับวงการเกมอ่ะ
เล่นเกมเนี่ยโง่ไอ้นู่นเท่ากับนี่ไอ้นั่นเท่ากับนั่น
สปอร์ต
ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ถ้ามึงไม่ชี้เป็นนายมึงก็ตายไปซะไอ้เหี้ย
อ่า
ซึ่งการศึกษาไทยที่ทำให้เรานั้นไม่กล้าตอบคำถามไม่กล้าทำอะไรเพราะทำแล้วไงไม่โดนด่าตอบไม่ได้ก็โดนด่าไอ้นู่นก็โดนด่าทำให้เรานั้นไม่พูดเลยเลยในคาบ
เออ
แล้วครูจะตอบว่าทำไมไม่พูดเลย
เป็นปมมาก
เออ
ใช่ว่า
กูจะแบบ
พูดแล้วก็โดนด่า
คุณครูไม่เคยเข้าใจเด็กเลยคือบางทีเด็กอาจจะมีปมนู่นนี่นั่นเด็กแบบ คือไม่เข้าใจพยายามแบบแทนที่ว่าจะพูดดีๆอ่ะกับด่าอะไรเงี้ยที่ว่าจะปรับความเข้าใจกันเอออะไรเงี้ยพูดดีๆกันเด็กแม่งก็แบบ ก็นอยเป็นเหมือนกันนะเว้ยไม่ใช่แบบ
ไม่ใช่กูเป็นหินที่ไม่มีความรู้สึกกันนะ
เออแทนที่แบบจะคุยเออจะไปคุยดีๆแบบเออทำไมถึงทำแบบนี้อะไรเงี้ยคุยดีๆปรับความเข้าใจกันไม่ทำเว้ยแต่เลือกวิธีการด่าเว้ยวิธีการอื่นก็มีเยอะที่ทำให้เด็กไม่เสียความรู้สึกแล้วก็ไม่สร้างปมให้กับเด็กอ่ะ
หินมันยังโดนน้ำกัดเซาะมันก็ยัง